ภาพที่สร้างจาก AI เราสามารถนำไปขายบนเว็บสต็อกหรือเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้หรือเปล่านะ
ภาพที่ gen จาก AI นะครับเราสามารถนำเอาไปขายบนเว็บสต็อกได้ แต่มันไม่ใช่ทุกเว็บที่เอาไปขายได้ และมันก็ยังมีเงื่อนไขของมันอยู่ ฉะนั้นก่อนที่เราเอาภาพ AI ไปขายเนี่ยเราลองมา checklist กันก่อนนะ ไม่งั้นมันจะมีปัญหามาในภายหลัง อย่างแรกเลยนะเช็คกับตัวค่ายที่เขาให้บริการ AI เราเนี่ยว่าเขาอนุญาตให้เรานำภาพเนี่ยไปขายหรือเปล่า AI แต่ละค่ายเนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดของเขาอยู่บางค่ายเนี่ยใช้ในภาพในเชิงบทความแต่ห้ามนำไปขาย หรือบางที่คุณต้องเสียเงินก่อนนะ คุณถึงจะนำภาพของเราเนี่ยไปขายได้ บางคนอาจจะไปเข้าใจว่าบางเว็บที่เขาให้เครดิตมา gen ฟรีโดยที่ไม่เสียเงินเนี่ยเราก็รีบ gen ภาพเอาไปส่งขายเอาไปทำพวกแบรนด์ product ต่างๆ มันก็อาจจะผิด license มาได้นะ ฉะนั้นเราก็ต้องเช็คดีๆว่าค่ายที่เขาให้บริการ AI เราเนี่ยเขาให้อนุญาตเรามากน้อยเท่าไหร่ license มันครอบคลุมไปขนาดไหน อย่างที่สองนะครับเว็บสต็อกไม่ใช่ทุกเว็บที่เขารับภาพ AI มันมีเพียงเว็บสต็อกไม่กี่เจ้าเท่านั้นนะที่เขารับภาพ AI แล้วเวลาเราส่งอ่ะเราก็ต้องติ๊กข้อตกลงอีกว่าภาพของเราที่จะเอามาส่งเนี่ยมันทำมาจาก AI นะ จะมาส่งเป็นภาพถ่ายปกติส่งเป็นเวกเตอร์ปกติเนี่ยมันก็ไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเอาภาพ AI เนี่ยไปขายบนเว็บสต็อกเนี่ยก็ต้องเช็คนิดนึงว่าเว็บสต็อกที่ไหนเนี่ยเขารับภาพ AI ด้วยก็ต่อมากายคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะสงสัยอยู่เจ้าของ AI เนี่ยเขาจะรู้ได้ยังไงว่าภาพที่เรา gen ออกมาเนี่ยมันเป็นของเจ้าไหน และเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเราอาจจะใช้เครดิตฟรีในการส่งภาพสต็อกก็ได้ เพราะเราก็จะเห็นว่าภาพ AI หน้าตามันคล้ายๆกันไปหมด ซึ่งถ้าเป็นข้อมูลในเชิงลึกอะกายอะไม่ค่อยแน่ใจ แต่ในมุมคนที่ใช้ AI อะมันสามารถดูออกได้ระดับหนึ่งว่าภาพที่ gen ออกมาเนี่ยมันเป็นของ AI เจ้าไหน เพราะ AI แต่ละเจ้านะเวลา gen ภาพออกมา มันจะมีเอกลักษณ์อะไม่เหมือนกัน อย่างเราอะใช้ Midjourney บ่อยบางทีเราเห็นของงานของบางคนออกมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่มันใช้ Midjourney นี่หรือบางคน gen อีกสไตล์หนึ่งออกมาเอ๊ะนี่มันของ Ideogram หรือเปล่า ฉะนั้นอะถ้าภาพ AI อันไหนของเราดันขายดีติด top มาเจ้าของ AI เขาก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาตรวจสอบเอ๊ะว่าเรา gen ฟรีหรือเปล่าหรือว่าเราซื้อ license เขายังก็เหมือน port ภาพของบางคนที่ดันแบบขายดีติด top อย่างเงี้ยแต่ดันใช้โปรแกรมออกแบบที่มันผิดลิขสิทธิ์อะทางค่ายเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาตรวจสอบว่าเราได้ซื้อซอฟต์แวร์เขาจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ซื้อก็เตรียมปิดพอร์ตฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่จะเอาภาพ AI ไปขายเนี่ยก็ลองเช็ค license ดีๆเนาะจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลัง และอีกเรื่องหนึ่งพยายามอย่าไปเอาภาพของคนอื่น ภาพศิลปิน หรือเอา license ของศิลปินเนี่ยมาเป็นต้นแบบในการ gen ภาพ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะเป็นเรื่องแบบสีเทาอยู่แต่เราก็ไม่แนะนำให้ทำเนาะใช้ AI ให้มันถูกต้องนะครับมันก็จะช่วยประหยัดเวลาประหยัดแรงของเรา และมันก็จะช่วยไปต่อยอดงานอื่นๆของเราได้อีกเยอะ